วันนี้เราพบกับช่องติ๊กคนบ้านๆนะครับ วันนี้เรามาดู
รสชาติ
วิธีการ
มันก็ ไม่เหมือนนะ
ขยายพันธุ์มะนาวนะครับการขยายมะนาวที่
มะนาวบาง บางมะนาว
ศูนย์
ที่ไทยเขาเรียกว่า
การเรียนรู้นะครับเขาหินซ้อนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดย วิทยากรนะครับ นี่นะครับ โดยวิทยากรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูกัน
ก็เป็นเงิน 5,000 ผมไม่เอาผมไม่ซื้อ 5,000 ผมขยายพันธุ์เป็น
ครับขยายต้นมะนาว
ผมไปซื้อต้นตอส้มโอครับ ต้นละ10 บาท
ต้นตอ
ต้นทุนผมหายไป40อันนี้ต้นตอส้มโอครับต้นทุนผมหายไป40ผมจะปลูก100 ต้นผมขยายพันธุ์เอง ไม่ซื้อ ขยายพันธุ์เองปลูกดีกว่า ลดต้นทุนลงไปอีกนะครับตรงนั้น ต้นส้มโอ
ขยายพันธุ์ต้นมะนาว
นะครับเพาะมาจากเมล็ดนะครับนี่มีราก เพาะมาจากเมล็ดนะครับมันจะมีรากแก้วรากฝอยไม่เหมือนมะนาวตอนนะมะนาวตอนไม่มีรากแก้วนะครับ
อืม
อันนี้เพาะมาจากเมล็ดอายุประมาณ 3-4 เดือน โดยประมาณนะครับมันจะได้ต้นประมาณเท่านี้นะครับ ต้นส้มโอสามารถเอาอะไรมาเสียบได้อีกอันนี้ต้นส้มโอต้นตอต้นนี้สามารถเอามะกรูดมาเสียบได้ ส้มเช้งส้มเขียวหวานส้มจี๊ดส้มมะนาวอะไรพันธุ์ต่างๆในพืชตระกูลส้มสามารถมาเสียบได้ครับ
ต้นไม้แฟนตาซี
ยกเว้น มะม่วงขนุนน้อยหนาอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่สามารถทำด้วยวิธีการเดียวกันได้ ก็คือถ้าเราจะได้อยากได้ขนุนพันธุ์ดีเราก็เพาะเมล็ดขนุนขึ้นมา
อือฮึ
แล้วเราก็ไปขนุน พันธุ์ดีมาเสียบ ถ้าเราอยากได้มะม่วงเขียวเสวยแล้วก็เพาะ มะม่วงเม็ดมะม่วงขึ้นมาแล้วก็ยอดมะม่วง เขียวเสวยมาเสียบด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อผมได้ต้นตอมาเรียบร้อยแล้วผมจะขยายพันธุ์มาถึงผมก็ ตัดเลยครับอันนี้ประมาณ4 นิ้ว ประมาณ
ตัด4 นิ้วนะครับ
มันมีนัยยะอะไรไหมครับ4 นิ้วจริงๆแล้วไม่มี คือผมเผื่อผมทำพลาดเนี่ย
อืม
เผื่อผมเสียบไปครั้งแรกแล้วมันไม่ติดผมสามารถตัดได้อีก
อืม
อันนี้ผมเสียบติดเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ดูนะครับ
โอ้
อันนี้คือมะนาวที่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ยังคงเป็นตอส้มโออยู่นะคือมันเป็นตอเดิมที่มันแตกขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปเจอแบบนี้ถ้าเราไปซื้อต้นพันธุ์เราไปเจอแบบนี้ให้ตรงนี้ต้องเอาออกนะครับอย่าไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นส้มโอเดิมข้างบนนี้เป็นมะนาวทูนเกล้าแล้วครับอันนี้ผมคือมันเสียบติดแล้ว แบบนี้
อืม
นะครับ
จะปลูกมะนาวต้องไปซื้อส้มโอนะ
<laughs> คือระบบรากส้มโอเนี่ย
จะดีกว่า
มันดีกว่ามันแข็งแรงกว่าแล้วก็ ส้มโอลูกมันใหญ่เห็นไหมฮะ
อ่าแมน
แล้วมันเลี้ยงลูกมะนาวลูกแค่นี้เรื่องสบายมันมากเลย
อ๋อ
นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็
อ๋อนี่ที่มาของอกอีแป้นแตก
ใช่ ทีนี้เราก็มาใช้ครับนี่เราก็ ผ่าครับ ผ่าลงตรงกลาง ตรงกลางต้นเลยนะครับผ่าลงไปนะครับหน้าหลังนะครับค่อยๆขยับมีดลงไปแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับตัดแล้วก็มาผ่านะครับแล้วก็ค่อยขยับอย่างเงี้ยอย่าเอามือไปลองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเลือดพุ่งนะครับเอาแบบนี้ มันจะพลาดยังไงก็ช่างมันนะฮะมันไม่โดนนิ้วเราอยู่แล้วนะครับ พอมัน จบที่หนึ่งสันใบมีดตรงนี้เราหยุด ความลึกเนาะแค่นี้หยุดเลยเราหยุดแค่นี้ปุ๊บนะแล้วเอามีดออก ผมยังไม่ได้เตรียมยอดแต่ผมตัดยอดได้ดูตัดสดเลยแบบนี้เลย
ตัดสดไปครับตามไปตัดยอดสด <laughs> มีวิธีการเลือกไหมครับยอด
มีครับ อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เลือกที่ใบไม่แตกใบอ่อน
อ๋อ
เลือกใบสีแก่สีเขียวเข้มนะครับ
อ๋อใบ
ประมาณเท่านี้
ที่ไม่มีใบอ่อน
ใช่ครับ เท่านี้นะครับ
อืมครับ
ประมาณ10 ถึง 20 เซนนะครับโดยประมาณ
ครับ
นี่เป่ามุ่นเป่าคาถาก่อนบ่ก่อนครับ
<laughs>
ทีนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาแต่ใบแก่นะครับ
ใช่ครับเราต้องเลือกใบแก่ๆเพราะว่า พอเราเสียบปั๊บมันไม่ได้ติดทันทีเลยแต่เราจะต้องเอาลงถุงอบหรือว่าควบแน่นนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
อย่าให้แตกใบอ่อนแบบนี้
อ่า
อืม
อย่างนี้ไม่เอานะครับต้องเอาแบบนี้นะครับ ไม่ได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาเฉือนแผลเท่าๆกับที่เรา ผ่ามันลงไปนะครับนะ หนึ่งข้างแบบนี้นะครับ เราพลิกแบบนี้ครับ ตัดมา
อ๋อ
มันก็จะได้เป็นลักษณะรูปลิ่ม นะฮะเหมือนไขควงปากแบนเห็นไหมฮะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เสียบลงไป ถ้าบางคนไม่รู้ก็ เดี๋ยวเสียบกลางกึกเลย ถ้าเราเสียบกลางกึกอย่างนี้เลยไม่ติดครับยาก
เอาละ
มันต้องชิดด้านใดด้านหนึ่งครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋ออย่างนี้
เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ชิดด้านใดด้านหนึ่ง
อ่าชิดชิดชิดด้านในด้านหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งจะโล่งๆอยู่
อ่า
อ๋อแต่ไม่ให้เข้าไปข้างใน
ใช่ครับถ้าเราเสียบลงตรงกลางเนี่ยคือเปลือกมันไม่ติดไง
อ๋อ
เพราะว่าต้นไม้ธรรมชาติต้นไม้เนี่ยมันจะติดที่เปลือกก่อนครับ
เออใช่
ถ้าเปลือกมันไม่ชนกัน ตาย
ใช่
คราวนี้เราก็ลดต้นทุนลงไปอีกครับ ง่ายๆครับก็ใช้เชือกฟางผมใช้เชือกฟางแบบนี้ธรรมดาในการรัดนี่ผมก็ยังว่าใหญ่เลย
อืม อืม ฉีกได้
ยิ่งเล็กยิ่งแน่น นะยิ่งเล็กยิ่งแน่นนะครับ
อืม
คือมันเป็นอย่างนี้ครับพอเราจับเชือกอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันมีช่องว่างอยู่แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมพันลงไป
บนนี้มีน้ำยายังเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีการตอนถ้าตอนต้องใช้น้ำยาแต้ม
อ๋อ
แต่อันนี้เราให้เนื้อเยื่อเขาติด ตรงนี้ให้ต้องให้สะอาดแล้วไม่ต้องไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ๋อ
นะครับมันจะติดง่ายนะครับ
อันนี้ ทุนเก้าใช่ไหมเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นทุนข้าวนะครับเราก็พันลงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปพันไปละเอียดอะไรมากมายครับอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหมผมก็จะพันห่างๆอะไรเงี้ย พอมาถึงตรงช่วงตรงนี้ผมบีบ เพื่อให้มันแน่นบีบแล้วก็หมุนไปธรรมดา ย้อนกลับลงไปก็ได้ครับอย่างนี้จะเชือกเหลือนะครับผม อันนี้ วิธีการแบบนี้สามารถเอาไป ขยายพันธุ์ปลูกเองแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ออกมาขายได้ด้วยแล้วก็รับจ้างได้ด้วยนะครับ
อืม
ผมเสียบอย่างเงี้ย5 บาท
อืม
5 บาทนะครับใครให้ผมไปเสียบอะผม รับจ้างเสียบแล้วแบบนี้5 บาทวันนึงผมเอา100 ต้นพอ
อืม
เสียบ100 ต้นพอ
สบาย
500อ่ะทีนี้อยากรู้ว่ามันแน่นไม่แน่นครับเราจับยอด
อืม
วันนี้มันมีดินน้ำหนักอยู่แล้ว ถ้าแน่นโอเค ครับแต่ถ้าหล่นตุ๊บก็ปลูกใหม่
อืม ต่อไปเป็นการควบแน่น
เสร็จครับเสร็จ แต่ยังไม่จบขั้นตอนนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็รดน้ำครับรดน้ำลงไปปกตินะครับเสร็จแล้วเมื่อเรารดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาใส่ถุงควบแน่นครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติดในทันที
อืม
เราเสียบไม่ได้ติดในทันทีเราต้องมาแบบนี้ครับ ภายใน1 อาทิตย์ คือจะอยู่ในถุงแบบนี้ โดยเรานั่งดูอย่างเดียวคือ1 เดือน ต้องไม่ตากแดดนะครับต้องไม่เอาออกตากแดดนะต้องเอาไว้ในร่มแบบนี้หรือตามโคนร่มไม้ที่มันมีแสงลำไร
อืม
นะครับ แบบนี้1 เดือน แต่เราจะรู้ว่ามันตายหรือไม่ตายคือภายใน1 อาทิตย์ ถ้า1 อาทิตย์ผ่านไปนะครับใบดำ กิ่งก็ดำ ใบร่วงทุกอย่างร่วงเสร็จสับหมดคือตายแน่นอนคือมันมองไม่ยากหรอกครับต้นไม้ตายเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่มันจะตายภายใน1 อาทิตย์นะครับ
อืม
สมมุติว่าผมทำไปผ่านไป1 อาทิตย์ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้อันนี้ผมทำมาแล้วอาทิตย์หนึ่งจริงอันนี้คือไม่ตายละรอดแล้ว
อืม
ผมทำแล้วผมก็ตั้งไว้เนี่ย เนี่ยครับ
ไม่ได้รดน้ำเพิ่มเหรอ
ไม่รดน้ำครับเพราะมันจะเกิดไอ้น้ำมาเองอยู่แล้ว
เอา
อ๋อ
รถครั้งสุดท้ายก่อนเข้าถุง
ใช่ครับลดก่อนเข้าถุงเท่านั้นแค่นั้นเองแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะคายน้ำไปเขาก็จะคายน้ำก็อยู่ในถุงวนเวียนอยู่ในนี้
อื ม
ก็
ถ้า
ก็เป็นคนตายตั้งแต่
ทำได้ทุกชนิดใช่ไหม
วันแรก
ทำได้ทุกชนิดครับแต่ว่าเราจะทำกับขนุนเราต้องเพาะเม็ดเมล็ดขนุนขึ้นมาและแต่ทำด้วยวิธีการเดียวกันแบบนี้
อืม อื ม
เอาตอขนุนกิ่งอันนี้
ใช่
ติดไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะตรงนี้นะ
โอ้
แล้ว
คือเป็นอย่างนี้
พอครบเดือนเราค่อย
เราค่อยเปิดครับเหตุผลที่มันติดเพราะอะไรไหมครับ
คายค่ะอ๋อเราค่อยเปิด
เมื่อเราตัดต้นไม้ไปเนี่ยเราสังเกตดูได้ตัดต้นไม้ไปเนี่ยตรงนี้ดีนะมันอยู่ในร่มนะถ้าเขาเอาไปโยนออกแดดแต่ป่านนี้มันเหี่ยวแล้ว
อืม
การใส่ถุงควบแน่นก็คือการรักษาความชื้นมันนั่นเอง
อืม
ในเมื่อตรงนี้มันชื้นอยู่ต้นมะตอมันก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ต้นตอเนี่ยตัวรากเนี่ยมันต้องการใบอยู่แล้วนะครับมันไงมันต้องรีบเชื่อมกัน มันต้องรีบช่วยกันใบก็ต้องการรากรากก็ต้องการใบ นะครับเลยต้องรีบเชื่อมกันเพราะฉะนั้นเมื่อเวลามันลงถุงมันเลยไม่นานเหี่ยว มันก็จะสดอยู่อย่างนั้นแต่พอผ่านไป7 วันเนื้อตรงนี้เชื่อมมันก็ติดเลย
อืม
แต่ถ้าเราเสียบแล้วเราไม่ลงถุงไปตั้งไว้ตายครับ
อืม
ยังไงมันก็ไม่ติดเพราะอันนี้มันเหี่ยวคายน้ำไปหมดแล้ว
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือแค่เหตุผลง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผมจะทำขายหรือว่าทำปลูกเองก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้มาทำทีละถุงอย่างนี้นะแต่ว่าผมจะปลูก50ต้นผมก็ไปซื้อต่อส้มโอมา50ต้น แล้วผมก็มานั่งเสียบนั่งเสียบให้ครบ50ต้นหมดเลยทั้ง50ต้นนะเสร็จแล้วผมก็ไปซื้อถุงใสใหญ่ๆแล้วก็ใส่50ต้นรวมกันเลย เอาเนี่ยทั้ง50ต้นแล้วก็ปลูกไว้ทีเดียว
อืม
แล้วเปิดมาผมก็ได้50ต้นไปปลูกเลยหรือเอาไปขาย
อืม
ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับ
แล้วราคาต่อต้นส้ม
แต่
ฝากติดตามช่องติ๊กคนบ้านๆด้วยนะครับฝากกดแชร์กด Subscribe และกดไลค์
กด love
กดเลย